กราบสวัสดีทุกผู้ชมชาว Roblox map Blox Fruits ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้ว DwanSwan เกมมิ่ง อะไรคลิปนี้ครับผมก็จะมาทำการสอนลงดันผลฟีนิกซ์คนเดียวนั่นเองทุกคนนั่นเลยก็เป็นเจ้าผลฟีนิกซ์ทุกคนนะนี่ ก็บอกเลยว่าทำตื่นเสร็จเลยคือว่าเท่มากเลยทุกคนนะผลนี้นะก็ยาแบบว่าเท่มากเลยทุกคนนะแล้วก็ใช้งานน่าจะดีทุกคนนะคือในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนว่าเราลงไงคนสับเจ้าดันฟีนิกซ์นะ ก็จะลงคนเดียวเลยทุกคนนะไม่พึ่งใครเลยนะอันนี้โอเคก็สิ่งที่เราเตรียมผมก็จะมีหนึ่งอะเป็นหมัด Dragon Talon เลยทุกคนนี่หมัด Dragon Talon V2 ก็นั่นนะหมัดนี้นะก็สามารถหาได้ทุกคนนะจากโลก3นะหมัดนี้ก็ mastery ปลดล็อกทุก skill ทุกคนนะ ก็เราใช้ skill X เป็นส่วนใหญ่ทุกคนนะของหมัด Dragon Talon เนาะมานี้ทุกคนแล้วก็เป็นเจ้าเผ่ากูลทุกคนนะนี่เผ่ากูล V3 ทุกคนนะมานั้นนะนี่ก็สามารถที่จะเอามาได้ทุกคนนะเพราะว่าเผ่านี้เนี่ยมันสำคัญมากเลยทุกคนนะเพราะว่ามันสามารถทำให้เรานั้น spam skill ได้แบบว่าเยอะมากๆเลยทุกคนนะปล่อย skill ไปแบบรัวๆได้เลยทุกคนนะไม่รู้ขนาดนั้น <laughs> ไม่รู้ขนาดนั้นทุกคนนะแต่ก็ ไม่ต้องรอ skill cooldown เสร็จทุกคนมาเนี่ยนะเดี๋ยวผมทำให้ดูทุกคนนะยิงบุมให้คนนะอันนี้คือกำลัง cooldown อยู่ไหมทุกคนนะแล้วก็เราจะกดเผาทุกคนนะตอนนี้มันกำลัง cooldown เสร็จนะคือตอนมันครึ่งหลอดคือในทุกคนนะมันสามารถกดเผาเอ้ยไม่ใช่กด skill ได้เลยทุกคนแล้วก็ใช้เลยนะบอกเลยว่าดีมากทุกคนนะสามารถจะสแปมได้เลยทุกคนนะ บอกเลยว่าดีมากทุกคนเอาเผานี่มาด้วยนะทุกคนนะเผากูล V3 นะ V4 ยิ่งดีทุกคนนะมานี้นะแต่ก็จะเป็นเจ้าดาบทุกคนนะนี่คือดาบยามะทุกคนนะดาบมันพุ่งนะคือใครที่ไม่มีดาบนี้ก็ใช้ดาบอื่นก็ได้ทุกคนนะดาบที่มี skill พุ่งไกลๆทุกคนมานะนี่ดาบมันก็เอาไว้พุ่งเฉยนะนี่เอาไว้พุ่งขึ้นฟ้าทุกคนประมาณนี้นะแล้วก็เอาไว้หลบ skill นะประมาณนี้ทุกคนนะแล้วก็จะเป็นเจ้าปืนทุกคนนะนี่ปืนเรือผีอีกแล้วใช่ครับผมนะนี่ปืนเรือผีนะใช้ ectoplasm จะเป็นคนในการซื้อนะที่เรือผีคนโลก2นะนี้ก็ mastery 300ทุกคนนะมานี่นะสำหรับเจ้าปืนเรือผีนะแล้วก็อย่าลืมตีบวกด้วยนะปืนนี้นะก็ตีบวกมาทุกคนตีบวก1นะก็ถ้าตีบวกมาแล้วบอกเลยว่าแรงมากเลยทุกคนนะถ้าตีบวกมานะก็แนะนำตีบวกมาด้วยทุกคนนะปืนนี้นะก็ตีบวกง่ายอยู่นะคือก็หาวัตถุดิบแล้วก็ตีบวกเลยทุกคนนะปืนนี้นะประมาณนี้ทุกคนนะแล้วก็จะเป็นเจ้าของแต่งให้ทุกคนผมแนะนำเป็นหมวกของอุซบทุกคนนี่เลยทุกคนได้มีแล้วทุกคนนะหมวกนี้นะหมวกอุซบเนาะนี่ทุกคนนะบวก damage ปืนนะแล้วก็ลด cooldown ปืนทุกคนนะมานี้ โอเคทุกคนนะลงดันเลยละกันทุกคนนะก็จะสอนทุกคนนะว่าเทคนิคดันเนี่ยเล่นยังไงทุกคนนะเทคนิคแบบไม่ให้เราตายนะแล้วก็ไม่ให้เราเลือดลดเยอะ <laughs> โอเคมาก็ลงดันเลยละกันทุกคนนะตัดไปที่ตอนเราเข้าดันเลยละกันนะโอเคมาก่อนที่หนึ่งนะพลวัตมาทุกคนนะก็ใช้ยามาในการพุ่งขึ้นไปนะต้องเล่นบนอากาศเท่านั้นทุกคนนะต้องเล่นบนอากาศเนาะอย่าลงไปพื้นทุกคนนะประมาณนี้ลงไปพื้นบ้านคนละบางครั้งนะ บางทีมอนเหลือตัวเดียวก็ใช้ skill ลงไป skill ได้คนประมาณนั้นนะ โอเคมันก็ก่อนหนึ่งก็ทำการรวบก่อนรวบทีละฝั่งก่อนนะเพราะว่ามันจะมาหากันไม่ได้ทุกคนมันจะมาหากันตัวไม่ได้นะมันจะติดทุกคนประมาณนั้นนะคือนี้ก็ปล่อย skill แบบนี้เลยทุกคนนะแบบ skill combo ไปเลยนะก็จะ combo ดูเลือกกันทุกคนนะโอเคมาก็จะ combo เรา cooldown เสร็จก่อนนะเดี๋ยวไม่ต้องรอก็ได้กด skill เผาแล้วนะฮึบมาอันนี้ก็นะ Z ของปืน X ของปืนแล้วก็ X ของแล้วก็ Talon นะฮึบประมาณนี้ทุกคนทำแบบเร็วๆนะมานี้โอเคนี่ทุกคนนะแล้วก็รวบไปตรงเป็นไฟสีฟ้านะอันนี้คือมันตายหมดก่อนนะก็เลยไม่ได้รวบนะโอเคมาฮึบ นี่ไงแล้วก็ เรียบร้อยฮะโอเคมา wave ที่2มาแล้วนะในใจนะโอเคก็รวบเหมือนเดิมทุกคนนะล่อมานะแล้วก็ X แล้วก็ไม่ใช่ Z แล้วก็ X แล้วก็ X ของแล้วก็ทอนต่อนี่เป็นไงทุกคนแล้วก็รวบนะเราขึ้นเหมือนเดิมทุกคนเมื่อเรากำลังตกนะก็ขึ้นมาทุกคนนะมันนะทายามะหรือว่าดาวทารอน skill Z ขึ้นมานะฮึบนี่ทุกคนประมาณนี้โคตรง่ายก่อนนะเรายิงมาฮะปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ อ้าวตายหมดแล้ว <laughs> ตายหมดแล้วทุกคนบอกเลยว่า combo นี่แรงมากเลยทุกคนนะปืนเรือผีนี่แรงมากเลยทุกคนนะถ้าอยู่ตรงเปลวไฟสีฟ้านะ เป็นไงคนนะเหลือแค่2ตัวทุกคนนะเร็วมากฮะโอเคก็ combo นะ X ของปืน Z ของปืนไม่ใช่ Z ของปืน X ของปืนแล้วก็ X ของก็ทารอนแล้วก็ปึ๊บ นี่เป็นไงทุกคนแล้วก็ C ของก็ทารอนเรียบร้อยแล้วก็ปิดฉากฮะแล้วก็เป็นไงก่อนแรกก็ผ่านแล้วทุกคนนะอย่าง easy เลยนะคือก่อนที่2มาขึ้นไปเหมือนเดิมทุกคนมาตรงนี้นะรวบตรงนี้ทุกคนรวบตรง หินตรงนี้ทุกคนนะตรงแบบพื้นหญ้าพื้นดินตรงนี้ทุกคนนะขึ้นมาปึ๊บโอเครอรวบหมดก่อนนะแล้วก็อย่าพยายามขึ้นไปสูงมากทุกคนถ้าเราขึ้นไปสูงมากมอนจะไม่เกิดนะโอเคมันก็มอนตก <laughs> มอนตกโอเคโอเคขึ้นไปครับอึ๊บนี่แล้วก็ Z ของปืน X ของปืนแล้วก็ตลอนคือแล้วก็ C ของก็ตลอนต่อนี่ไง มานี้ทุกคนนะแล้วก็มอนสองตัวนั้นติดนะก็ยิงมา C Z ฮึบ ปั๊บเป็นไงทุกคนนะแค่นี้ก็จะโดนทุกคนแล้วก็ยิงไปเรื่อยนะถ้ามันติดนะ โอเคกด skill ผากดปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ โดนแล้วก็ เป็นไงทุกคนนะบอกเลยว่าแรงมาก นี่ไงแล้วก็คือ อันนี้คือถ้ามันเหลือแบบป่าปลายก็ฆ่าเลยทุกคนนะใช้ skill ฆ่าเลยนะหรือว่าต่อยก็ได้โอเคขึ้นไปทุกคนนะ wave ที่2มาแล้วนะขี่ขึ้นไปฮะขี่ตรงนี้ก็ติดแล้วตรงนี้มันติดแล้วโอเคขอลองตรงนี้ละกันทุกคนนะหรือว่าจะล่อมาตรงนี้ก็ได้ทุกคนแต่จะเสียเวลาหน่อยนะล่อหมดนะโอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อาหารหมัดแล้วก็สลอนลงน้ำเฉยเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคกดเผาอะปุ๊บแล้วก็กด skill เลยทุกคนนะ นี่ไงแล้วก็ปุ๊บแล้วก็ ตายเหลือ2ตัวทุกคนนะขี่มา2ตัวนี้ก็จัดการอย่าง easy ทุกคนนะโอเคขึ้นไปเอาขึ้นไปได้ <laughs> skill มาโอเคไปไรทุกคนนะคือ โดนแล้วก็ปุ๊บปุ๊บโอเคเหลือแค่ตัวเดียวทุกคนนะครั้งนี้นะก็จะต่อยหรือว่า ใช้ skill ใส่ก็ได้ทุกคนแต่ว่าผมไม่นำไม่ต่อยดีกว่า <laughs> มันต่อยแรงกว่าเรานะโอเคมาปุ๊บปุ๊บนี่แล้วก็ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ ตุ๊บเรียบร้อยเป็นไงทุกคนนะก่อนที่2ผ่านทุกคนนะอย่างเร็วฮะเฮ้ยตึงมากเลยทุกคนนะเซตนี้นะเซตจะตำนานของผมเอง <laughs> โอเคโอ้ เผลอเป็นร่างฟินิกซ์โอเคทุกคนมาก่อนที่3มาก่อนนี้ก็รวบง่ายอยู่ทุกคนนะก็ยังง่ายมากเลยนะก็มาตรงดินตรงนี้ทุกคนนะก็ขึ้นไปอ๋อแล้วก็พยายามอย่าให้มอนมันโดน skill ดาบแล้วนะ skill ดาบอย่ามาตอนเราพุ่งขึ้นเนาะ โอเคขออนุญาตลงไปก่อนนะเพราะมอนไม่เกิดทุกคน <laughs> ให้มันขึ้นว่าเกาะ3ตรงนี้ทุกคนนะแล้วมอนก็จะเกิดนะโอเครอทุกคนนะโอเคโอเคเหมือนจะเกิดหมดแล้วนะโอเคไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็นี่ไง มานี้ทุกคนนะแล้วก็มา3ตัวทุกคนนะตรงนี้นะกดผ่าฮะ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บอ้าวตายหมดแล้ว <laughs> ตายหมดแล้วทุกคนนะโคตรเร็วฮะตายอย่างเร็วเลยโอเคตอนนี้ก็มีตัวใช้ผลฟินิกซ์มาแล้วนะก็ไม่ต้องกลัวทุกคนนะ <laughs> ก็ขึ้นบนอากาศเหมือนเดิมเลยทุกคนเห็นไหมเลือดผมแทบไม่ลดเลยทุกคนนะอยู่บนอากาศนะปลอดภัยมาก <laughs> โอเคไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ไงแล้วก็ ซีเป็นไงทุกคนนะมาในนะ combo โอเคเผา ไม้ยังเนี่ยโอเคมาละอ๋อยังไม่มา <laughs> ยังไม่มา วิธีการดูเผามาก็มันจะมีเสียงอะไรเสียงติ้งใช่ไหมเมื่อกี้มาเนี่ยอันนี้ขึ้นมาแล้วนะโอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โดนเป็นไงทุกคนนะดู damage รัวฮะกดเผาฮะแล้วก็ใช้ ปั๊บแล้วก็เนี่ยแล้วก็อ้าวตายแล้ว <laughs> ตายแล้วทุกคนนะเป็นไงอย่างเร็วทุกคนเฮ้ยบอกเลยว่าตึงมากทุกคนนะเผากูลกับเซตปืนเนี่ยคือ combo แบบสแปมได้ดีมาก <laughs> โอเคทุกคนมาก่อนที่4ฮะมาก่อนนี้ก็จะมีเจ้าทะเลแล้วทุกคนนะก็ไม่ต้องกลัวทุกคนเจ้าทะเลนะคือมาก็รวบเหมือนเดิมทุกคนนะขึ้นไปฮะก็พยายามอย่าให้มันติดทุกคนนะไม่ใช่มันติดอยู่นะฝั่งนั้นนะเห็นไหม อย่าให้มันติดทุกคนนะโอเคตอนนี้เผาแล้วก็มาแล้วนะโอเคกดไปแล้ว ปั๊บ Z X แล้วก็ X แล้วก็ C ต่อไหมจังหวะนี้โอเค C ต่อก็ได้ โอ้โหกระเด็นขึ้นฟ้าเลยโอเคทุกคนนะเผาเรามาแล้วนะรอกดก่อนนะรอกดจังหวะที่มันคุ้มๆทุกคนนะจังหวะที่แบบมอนมันรวบกันนะถ้ามันมากระจายกันก็ไม่นำอย่ากดนะโอเคปุ๊บปุ๊บ ขึ้นไปโอเคทุกคนเจ้าเลมาแล้วทุกคนนะในสุดมันก็มาแล้วนะก็ไม่ต้องกลัวทุกคนนะถ้ามันปล่อย skill น้ำมาแล้วก็ใช้ยามาในการ ไปอยู่จุดเดิมว่าจุดที่เราเคยรวบไว้นะ จุดที่มันรวมกันเนาะโอเคนี่ทุกคนนะปึ๊บเดี๋ยวมาเห็นไหมทุกคนนะมันก็จะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ยิงไปโอเค Z ปืน X ปืน X แล้วก็ทารอนแล้วก็ C แล้วก็ทารอน ปั๊บ อาจจะลำบากหน่อยทุกคนนะเพราะเจ้าเลมันจะขัดเราเนาะตอนนี้เผาผมก็มาแล้วนะ มายิงมาคือ แล้วกดเผาพวกนะเดี๋ยวไม่ต้องกดก็ได้ skill เราเสร็จละ คือปั๊บแล้วก็เอาวู combo มอนแล้วนี่เป็นไงล่ะมอนโอเคกดเผาแล้วก็นะกดเลยปั๊บแล้วก็ X แล้วก็ C ไม่ใช่ X X X ของปืนต่อคือนี่มานี่โอ้โหที่หมายแล้วมันออกจากเปลวไฟนะเจ้าเลมดันเราออก โอ<laughs> เคฮึบ แล้วก็ C ครับผม ก็อย่าใช้ C คนผมไม่นะไม่ใช้ C นะใคร C แล้วก็ใช้ได้เลยนะว่า C เนี่ยเราจะโดนมอนมันตีมานะ <laughs> มอนมันจะสวนมาทุกคนนะเพราะเราต้องลงไปต่ำๆนะ นี่ไงโดนเป็นไงทุกคนนะ ยิงมาเจ้าเลยิงมาใครที่เผา V4 ก็สามารถจะเปิดได้เลยทุกคนนะ ฮึบตีเผามาแล้วอ๋อ วาร์ปลงมาเจอเลยโอเคนี่ เรียบร้อยทุกคนนะเป็นไงก่อนสีก็ผ่านทุกคนเหลือเวลาแค่5 นาทีทุกคนนะเป็นไงอย่างเร็วทุกคนนะ โอเคเกาะสุดท้ายทุกคนนะเกาะที่5ขี่มาตรงนี้ทุกคนมาตรงนี้นะต้องการขึ้นไปฮะโอเคขึ้นไปคือขี่ก็รวบตรงนี้เลยทุกคนตรงหินตรงนี้นะแล้วก็เจ้าเลมาแล้วทุกคนมาพร้อมบอสนะบอสก็พยายามล่อมาทุกคนนะบอสล่อมาไม่ให้มันติดทุกคนนะโอเคมาโอ้ยคนมา combo ฮึบ Z ของปืน X ของปืน X ของดากอนทรอนฮึบนี่โดนแล้วก็รวบมาตรงนี้ทุกคนนะเห็นไหมโอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมกดเผานะหรือใช้ skill ได้นี่ ยิงมาแล้วก็ปุ๊บมาเหมือนเดิมทุกคนให้มันมาตรงเปลวไฟสีฟ้านะโอเคฮึบ นี่ไง ยิงมาเจ้าเลยิงมา <laughs> ยิงมาเลยฮะโอเคยิงไปโดนแล้วก็ <laughs> มาแล้วก็มาตรงนี้เหมือนเดิมทุกคนเจ้าเรนดันเราแล้วก็มานะใช้ยามาพุ่งมานะฮึบ จุ๊บขึ้นไปแล้วก็กดเผาเรามาละอ๋อยังไม่มา <laughs> ยังไม่มาเลยโอเค ตายทุกคนนะเป็นไงโอเคโอ้ <laughs> นี่ก็น่ารำคาญจังเลยทุกคนนะโอเคนี่ก็มอนที่อึดมาแล้วนะโอเคอันนี้มอนอึดนะเหลือแค่3ตัวแล้วทุกคนนะเป็นไงอย่างเร็วทุกคนนะเดี๋ยวเวลาจะหมดละโอเค ยิงมาก็ดูจังหวะด้วยทุกคนนะตอนเราจะปล่อย skill นะถ้าเจ้าเลมันพ่นมาก็ไม่ต้องปล่อยทุกคนมานั้นนะดูสังเกตเจ้าเลด้วยทุกคนนะคือสังเกตเสียงนะ เสียงมันจะโอ้ยตู้มาวันนี้ทุกคนนะก็พยายามไม่ต้องใช้ skill นะตอนมันใช้อุ้ยตู้มา <laughs> เสียงอะไรวะเนี่ยโอเคก็นี่ทุกคนใช้ปะละโอเคเห็นไหมแล้วก็กระเด็นทุกคนนะคือที่ผมใช้นะผมเปิดใช้โอเคมา ปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ ยิงมายิงมาเจ้าทะเลยิงมาเลยโอเคปุ๊บมึงยิงไปก่อนนะ <laughs> โดนทุกคนนะเป็นไงแค่นี้ทุกคนนะก็ทำแบบนี้เรื่อยๆเลยทุกคนนะ combo ไปแบบสแปมเรื่อยๆนะคือนี่ โดนเป็นไงทุกคนนะนี่ก็บอสก็ครึ่งหลอดแล้วทุกคนเลือดนะคือ อ๋อโดนเป็นไงทุกคนนะแล้วก็สีผมคือ ลงมาใช้แล้วก็ไม่โดนด้วยคือ จุ๊บ อ๋อโดนขัดโอเคขึ้นไปเป็นไงทุกคนเหลือแค่บอสตัวเดียวทุกคนนะตอนนี้เฮ้ยเอาว่ะแล้วก็ผาปุ๊บปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ แล้วก็อ๋อไม่โดนอ่ะโดนซีโดนซีมานาจะหมดแล้วทุกคน <laughs> คือมันเปลืองมานามากทุกคนถ้าจะลงดันหนึ่งรอบนะด้วยเซตนี้นะ <laughs> โอเคมาขึ้นไปแล้วก็ปุ๊บปุ๊บ โดนโดนยิงมายิงมายิงมาจะเลยหายไปตัวนึงแล้วโอเคขึ้นไป แล้วก็ ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็ ก็ เป็นไงเป็นไง ไม่ตายคนแล้วก็ปุ๊บเรียบร้อยเป็นไงทุกคนนะผ่านแล้วทุกคนเหลือเวลาอีก2 นาที 2 วิทุกคนนะเป็นไง <laughs> โคตรตึงทุกคนนะเป็นไงทุกคนแค่นี้ก็ผ่านแล้วนะด้วยสายปืนทุกคนนะคือวันนี้ทุกคนนะนี่วันนี้ทุกคนก็ได้แล้วนะได้ skill มาใช้เลยอันนี้คือผมตื่นหมดแล้วนะโอเคผมลืมบอกค่าพลังไปหรือเปล่าทุกคน <laughs> นี่ทุกคนนะค่าพลังนะพลังโจมตีระยะประชิด2410แล้วก็พลังป้องกัน2410แล้วก็พลังปืนทุกคนนั้นเล่นเป็นสายปืนนะ2410นะอันนี้คือผมลืมบอกไป <laughs> ใช่ไหมคือน่าใช่นะขี่มานี้ทุกคนผ่านแล้วทุกคนนะเป็นไงอย่างง่ายทุกคนนะดันฟินิกนะด้วยปืนนี้ทุกคนนะ ดีมากแล้วก็เผากูด้วย <laughs> วันนี้ฮะโอเคผมก็เป็นบ้านก็ผมสับการสอนลงดันผลฟินิกคนเดียวเองทุกคนนะก็นั่นแหละ <laughs> ก็ค่าใช้จ่ายลงได้ดีเลยทุกคนนะเซตนี้นะคือลงคนเดียวตึงๆเลยทุกคนนะไม่ต้องพึ่งผลพระด้วยนะคือผมรู้ว่าทำตามเลยทุกคนนะเซตนี้นะเผากูนนะแล้วก็ปืนเรือผีแล้วก็หมัดแล้วก็ทารอนนะแล้วก็หมวกนี้คือหมวกอุซบนะดีมากเลยทุกคนนะก็ทำตามได้เลยทุกคนนะเหมือนว่าชิลมากโอเคผมคลิปนี้พอแล้วกันนะครับผมนะใครชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทุกคนนะโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะบ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย นะครับ บ๊ายบาย